สวัสดีครับวันนี้ นำล็อกเก็ต มาให้ดูให้ชมกันนะครับ ล็อกเก็ตเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่วัดเนี่ย หลวงพ่อหลวงปู่เนี่ย จะเอาไว้ที่หัวนอนตลอดท่านจะเอาไว้ จะเก็บไว้ในถุงนะครับในถุงพลาสติกท่านจะเก็บไว้ที่หัวนอนไม่มีจำหน่ายนะครับที่ผมรู้ไม่ ท่านไม่ได้จำหน่ายท่านจะแจกอย่างเดียว แจกให้สำหรับคนที่แบบ มากราบท่านอย่างเงี้ยครับแล้วท่านก็จะหยิบให้ แล้วก็จะให้กับมือเลยครับให้กับมือทุกคน ใครที่ต้องการแบบว่า <coughs> มั่นใจได้ว่า อยากได้วัตถุมงคลที่ผ่านมือหลวงพ่อจริงๆ เนี่ยรุ่นนี้ครับล็อกเก็ตพวกนี้แหละครับก็ ผ่านมือหลวงพ่อแน่นอนครับ ส่วนใหญ่เขาจะนิยมข้างหลังเป็นตัวเลขนะครับ ถ้าข้างหลังเรียบๆแบบไม่มีตัวเลขอ่ะไม่นิยมกันนะครับ ถ้าจะหาไว้ใช้จริงๆก็หาแบบที่มีตัวเลขแบบนี้นะครับ แม่ชีชอบกัดกันครับชอบกัดไปที่หน้าอก ด้านซ้าย รุ่นนี้ ไม่รู้ว่าผมไปทำกับพี่แป๊ะหรือเปล่าไม่รู้ว่าผมจำไม่ได้ละแต่ผมไปครั้งหนึ่ง เคยไปทำแต่ไม่รู้รุ่นไหน ตรงแถว ตรงข้ามกับ มหาลัยจุฬาครับฝั่งเดียวกับ วัดหัวลำโพงครับ ตรงข้ามกับมหาลัยจุฬาฝั่งเดียวกับวัดหัวลำโพงแล้วแถวนั้นนะครับเขาจะมีรับทำอยู่ แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่า ผมไปทำกับพี่แป๊ะทำรุ่นไหนก็ไม่รู้ว่าฉากฟ้าหรือฉากสีทองก็ไม่รู้จำไม่ได้ แต่ถ้าใครอยากหาไว้ใช้จริงๆก็ แบบผ่านมือหลวงพ่อจริงๆก็รุ่นนี้ครับ แน่นอน รูปหลวงพ่อบอกว่าโยมบาลยังต้องเกรงใจนะครับ ไม่ตายโหงแน่นอน ดีครับหน้าท่านดูมีเมตตาครับ ผมชอบนะ ผมจะชอบอยู่สองสีก็คือฉากสีทองเนี้ยแล้วก็อีกฉากหนึ่งคือฉากสีฟ้า รุ่นนั้นคือ เห็นบ่อยครับเห็นหลวงพ่อนำมาแจกบ่อย ท่านจะเอาไว้ที่หัวนอนท่านตลอด ถ้าเวลาท่านลงไปดูงานที่ทุ่งนาหรือว่าอะไรท่านก็จะพกไปด้วย เพราะว่า ถ้ามีญาติโยมมาอย่างเงี้ยครับท่านก็จะหยิบ ให้กับมือเองเลย ครับ ล็อกเก็ตแบบนี้ไม่แพงครับไม่แพง อยู่หลักร้อยครับร้อยต้นๆอย่างองค์นี้ก็อยู่ที่450 บาทครับใครสนใจก็ทักได้ครับ โอเคครับข้างหน้ามีรุ่นไหนอีกเดี๋ยวผมจะมา เล่าประวัติให้ฟังกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ